เวลาเราเห็นว่าเราจะมองโลกตามความเป็นจริงได้ยังไงในสายตาของพุทธองค์ เราจะแยกแยะ สิ่งความจริงกับข้อคิดเห็นได้ยังไงครับ
เราต้องเห็นทุกอย่างอย่างไม่ตีความ ไม่ปรุงแต่งอย่างมีอวิชชา ถ้าอวิชชาคือความไม่รู้หรือรู้มากแล้วรู้ผิดไม่มี ไม่อวดรู้ ไม่ติดดี ไม่หลงดี ไม่เมาดี ไม่เชื่อถืออย่างมีมิจฉาทิฏฐิ คือถอนอวิชชาได้ พ้นทุกข์ได้ ให้เรื่องราวเดิม บุคคลเดิม สถานที่เดิม แต่ทุกข์ไม่เหมือนเดิมค่ะ เห็นไหม พ้นทุกข์ได้ตรงนั้นเลย นั้น ถอนอวิชชาได้ ก็ไม่ปรุงแต่งอย่างมีอวิชชา คิดทุกอย่างตามความเป็นจริง และคุณก็จะเห็นว่าไม่มีอะไรในโลกนี้ที่มันคงที่และไม่เปลี่ยนแปลง ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ขอให้คุณเข้าไปเห็นความเปลี่ยนแปลงในจิตใจของคุณ เพื่อให้จิตวิญญาณของคุณเข้มแข็งขึ้น แม้แต่เราก็เปลี่ยนแปลง ความคิดของเราก็เปลี่ยนแปลง ความคิดของคนอื่นก็เปลี่ยนแปลง อย่าไปผูกเวรหมายมั่น ถือโทษจนกระทั่งเราบอกว่าอย่าได้เจอกันอีกเลย มันต้องเจอกันแน่ๆ เพราะคุณผูกเวรหมายมั่นเอาไว้